เคยจินตนาการไหมครับว่าวันหนึ่งเราสามารถพูดคุยกับสัตว์ได้อย่างเข้าใจ ดูเหมือนว่าจินตนาการนี้จะกลายเป็นจริงได้ด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ ครับ สวัสดีครับ ผมธรรมพลนุ่มสารพัดนึก รหัสนักศึกษา หกเจ็ดหนึ่งสี่ห้าห้าสองสามเก้าสี่ วันนี้เราจะพาไปสำรวจนวัตกรรมอันน่าทึ่งที่อาจจะเปลี่ยนวิธีการที่เราปฏิสัมพันธ์กับโลกธรรมชาติไปตลอดกาล นั่นคือ DolphinGemma โมเดล เอ ไอ สุดล้ำจาก Google ที่กำลังพยายามถอดรหัสภาษาของปลาโลมา Google ได้เปิดตัว DolphinGemma ซึ่งเป็นโมเดล เอ ไอ ที่มีความก้าวหน้าอย่างมาก ออกแบบเพื่อถอดรหัสการสื่อสารของปลาโลมาโดยเฉพาะ นี่คือก้าวสำคัญไม่ใช่แค่การฟัง แต่เป็นการเริ่มต้นทำความเข้าใจ เพื่อเชื่อมช่องว่างในการสื่อสารระหว่างมนุษย์และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลที่ฉลาดเหล่านี้ เป็นการนำเราเข้าใกล้การสื่อสารข้ามสายพันธุ์อย่างแท้จริง เป้าหมายหลักของ DolphinGemma คือการถอดรหัสการสื่อสารของปลาโลมา เพื่อไขปริศนาว่าพวกเขากำลังพูดอะไรกันอยู่ เป็นหลายทศวรรษแล้วครับที่นักวิทยาศาสตร์พยายามทำความเข้าใจเสียงคลิก เสียงหวีด เสียงกระแทกของปลาโลมา ซึ่งเหมือนพรมแดนทางวิทยาศาสตร์ที่ท้าทาย และนี่เป็นเสียงตัวอย่างของปลาโลมาครับลองคิดดูสิครับว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าเราไม่ได้แค่เพียงฟังเสียงของปลาโลมาเพียงเท่านั้น แต่ยังเข้าใจรูปแบบการสื่อสารที่ซับซ้อนของพวกเขาได้ดีพอที่จะสร้างการตอบสนองที่สมจริงได้ด้วย งานวิจัยนี้ดำเนินมาอย่างยาวนานโดยโครงการ Wild Dolphin Project ซึ่งศึกษาชุมชนปลาโลมาแอตแลนติกป่าในจุดบาฮามาสตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า พวกเขารวบรวมวิดีโอข้อมูลและเสียงใต้น้ำจับคู่กับข้อมูลระบุตัวตนของปลาโลมาแต่ละตัว พฤติกรรม และประวัติชีวิตมานานหลายสิบปี การเข้าใจโลมาไม่ใช่แค่เรื่องเสียง แต่คือการเข้าใจสังคมของพวกเขา ถ้าโลมามีภาษา พวกเขาก็อาจมีวัฒนธรรมเช่นกัน พวกเขาจะพูดถึงอะไร อะไรคือสิ่งสำคัญของพวกเขา เป้าหมายสูงสุดคือการทำความเข้าใจโครงสร้าง และความหมายที่อาจซ่อนอยู่ในเสียงเหล่านี้ DolphinGemma ถูกพัฒนาโดย Google โดยสร้างขึ้นบน Gemma Foundation ของ Google ซึ่งเป็นโมเดลภาษาขนาดใหญ่ และเป็นโมเดล เอ ไอ พื้นฐานที่มาจากงานวิจัยและเทคโนโลยีเดียวกับที่ใช้ในโมเดล Gemini ของ Google โมเดลนี้มีขนาดประมาณ สี่ร้อย พารามิเตอร์ และได้รับการออกแบบให้มีน้ำหนักเบา และขนาดเหมาะสมที่สุด เพื่อสามารถทำงานได้โดยตรงบนโทรศัพท์ Pixel ที่นักวิจัยใช้ในภาคสนาม การประมวลเสียงของโลมานั้นซับซ้อน แต่ DolphinGemma ใช้เทคโนโลยีเสียงเฉพาะของ Google นั่นคือ Soundstream Tokenizer ในการแปลงเสียงของโลมาให้เป็นข้อมูลที่ เอ ไอ สามารถเข้าใจได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นข้อมูลเสียงเหล่านี้จะถูกประมวลโดยสถาปัตยกรรมโมเดลที่เหมาะสมสำหรับลำดับที่ซับซ้อน DolphinGemma ทำงานเป็นโมเดลแบบเสียงเข้าและเสียงออก มันฝึกฝนมาอย่างเข้มข้นจากบันทึกเสียงของปลาโลมาแอตแลนติกป่าจากบาฮามาสหลายทศวรรษ โดยใช้ข้อมูลเสียงชุดอันมหาศาลของ Wild Dolphin Project ความสามารถหลักของ DolphinGemma คือการประมวลลำดับเสียงธรรมชาติของปลาโลมา เพื่อระบุรูปแบบโครงสร้าง และการคาดการณ์เสียงถัดไปที่เป็นไปได้ในลำดับ คล้ายกับโมเดลภาษาสำหรับมนุษย์ที่คาดการณ์คำถัดไปในประโยค โมเดลนี้สามารถจดจำเสียงประเภทต่างๆ เช่น เสียงหวีดที่เป็นเอกลักษณ์ที่แม่โลมาใช้เรียกหาลูก เสียงกระแทกสั้นๆ ที่มักพบเห็นในการต่อสู้ และเสียงคลิกหึ่งๆ ที่ใช้ระหว่างเกี้ยวพาราสีหรือไล่ฉลาม ด้วยความสามารถนี้ DolphinGemma สามารถช่วยให้นักวิจัยค้นพบโครงสร้างที่ซ่อนอยู่ และความหมายที่อาจมีอยู่ในเสียงการสื่อสารของโลมาได้ ซึ่งเป็นงานที่เคยต้องใช้ความพยายามของมนุษย์เป็นมหาศาล ในการใช้งานภาคสนาม นักวิจัยของ Wild Dolphin Project กำลังเริ่มใช้งาน DolphinGemma ในภาคสนามร่วมกับโทรศัพท์ Google Pixel เก้า ที่ทำงานใต้น้ำ การใช้สมาร์ทโฟนช่วยลดความจำเป็นในการใช้ฮาร์ดแวร์ที่สร้างเองโดยเฉพาะ ลดการบำรุงรักษา ลดการใช้พลังงาน และลดต้นทุนขนาดของอุปกรณ์ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบสำคัญสำหรับการวิจัยภาคสนาม นอกจากนี้ Wild Dolphin Project ยังได้พัฒนาระบบแชทร่วมกับ Georgia Institute of Technology ซึ่งเป็นคอมพิวเตอร์ใต้น้ำที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อถอดรหัสภาษาธรรมชาติที่ซับซ้อนของโลมาโดยตรง แต่เพื่อสร้างคำศัพท์ร่วมกันที่เรียบง่าย แนวคิดคือการเชื่อมโยงเสียงหวีดสังเคราะห์ที่ไม่ใช่เสียงธรรมชาติของโลมา กับวัตถุที่โลมาชอบเล่น เช่น สาหร่ายทะเลหรือผ้าพันคอ นักวิจัยหวังว่าโลมาที่อยากรู้อยากเห็นจะเรียนรู้และเลียนแบบเสียงหวีดเหล่านี้เพื่อขอสิ่งของ ระบบแชทมีหน้าที่หลักคือ หนึ่ง ได้ยินเสียงเลียนแบบท่ามกลางเสียงรบกวนในมหาสมุทร สอง ระบุว่าเสียงหวีดใดถูกเลียนแบบแบบเรียลไทม์ สาม แจ้งให้นักวิจัยทราบผ่านหูฟังที่ใช้งานใต้น้ำได้ว่าโลมาขอวัตถุใด สี่ ทำให้นักวิจัยสามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว โดยเสนอวัตถุที่ถูกต้องและเสริมสร้างความเชื่อมโยง พลังคาดการณ์ของ DolphinGemma สามารถช่วยให้ระบบแชทคาดการณ์ระบุเสียงเลียนแบบที่เกิดขึ้นได้ตั้งแต่เนิ่นๆในลำดับเสียง ทำให้การตอบสนองของนักวิจัยต่อโลมามีความรวดเร็วและราบรื่นยิ่งขึ้น โมเดลนี้อาจสร้างคำศัพท์ร่วมกับโลมาในการสื่อสารตอบโต้ โดยอาจรวมถึงเสียงสังเคราะห์ที่นักวิจัยสร้างขึ้นเพื่ออ้างถึงวัตถุที่โลมาชอบเล่น Google มีแผนที่จะแบ่งปัน DolphinGemma เป็นโมเดลแบบ Open Source ในช่วงฤดูร้อนนี้ เพื่อให้นักวิจัยทั่วโลกสามารถนำไปใช้ในการวิเคราะห์ชุดข้อมูลเสียงของตนเอง และเร่งการค้นหาเพื่อทำความเข้าใจสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในทะเลเหล่านี้ให้ลึกยิ่งขึ้น โมเดลนี้ยังสามารถนำปรับแต่งสำหรับเสียงของโลมาสายพันธุ์อื่นได้ เช่น โลมาปากขวด หรือโลมาสปินเนอร์ สุดท้ายแล้ว เส้นทางสู่การทำความเข้าใจการสื่อสารของโลมานั้นยังอีกยาวไกล แต่การผสมผสานระหว่างงานวิจัยภาคสนามที่มุ่งมั่นของ Wild Dolphin Project และความเชี่ยวชาญวิศวกรรมจาก Georgia Tech และพลังของเทคโนโลยีของ Google กำลังเปิดโอกาสใหม่ๆที่น่าตื่นเต้น ไม่ใช่แค่การฟังอีกต่อไปแล้ว แต่เป็นการเริ่มต้นทำความเข้าใจรูปแบบที่ซ่อนอยู่ในเสียงเหล่านั้น ปูทางไปสู่อนาคต ที่ช่องว่างการสื่อสารระหว่างมนุษย์กับโลมาอาจแคบลงเรื่อยๆ ใครจะไปรู้ว่าการสื่อสารกับสัตว์จะขยายไปถึงสุนัข แมว หรือสัตว์อื่นๆในอนาคตได้หรือไม่ นี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่เราสามารถเข้าใจโลกของสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้อย่างแท้จริง ขอบคุณครับ